สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับอีเวนต์ของ Pirate King ครับได้มานะครับ ซึ่งอีเวนต์ของ Pirate King นั้นผมแนะนำนะครับว่า อย่ารีบร้อน ค่อยๆเล่นไปครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆอัพเวลไปเนาะ ถ้าหากคุณแบบว่าอัพเวลทีเดียวไปอยู่ที่ 40 50 อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเล่นไม่ไหวและคุณอาจจะฟาร์มเต่ารุ้งได้ไม่ครบนะครับ อีเวนต์นี้คุณต้องลงไปเก็บเต่าสีรุ้งให้ครบ 500 ตัว ถ้าคุณเก็บครบนะครับ ก็จะได้ของรางวัลมากมายอย่างเช่นเป็นเพชรประมาณ 50 เม็ดบวกๆ แล้วก็พวกตัวดงตัวแดง 6 ดาวฟรี 5 ดาวฟรี แล้วก็กุญแจสีเงิน กุญแจสีทองก็มีนะครับ เพราะงั้น ค่อยๆเล่นกันไป ค่อยๆเก็บเต่ารุ้งกันไปนะครับ ถ้าหากคุณเก็บเต่าสีรุ้งได้ครบแล้ว อันนี้ก็ค่อยไปอัพเวลกันรัวๆนะครับ เพื่อจะได้ทำ อันดับของรางวัลนะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่บอสเวล 150 ถ้าหากคุณผ่านได้ก็จะได้เป็นพวกค่าหัวเนาะ แต่วันแรกๆเนี่ยแนะนำว่า ค่อยๆฟาร์มไป ค่อยๆเก็บเต่ารุ้งกันไปเนาะ อย่าเพิ่งรีบไปอัพเวลนะครับ แล้วก็มีการเล่นของโหมดของ PVP ใน Pirate King ใน Pirate King นะครับ คุณมีโอกาสที่คุณจะเจอกับในโหมดของ PVP ด้วย ถ้าหากชนะมาก็ได้ของรางวัลเนาะ ซึ่งมันมี quest ให้คุณชนะในโหมดของ PVP ใน Pirate King เนี่ยทั้งหมดก็คือ30 รอบเนาะ ซึ่งในโหมดของ PVP Pirate King จะเป็นรูปของช่องรูปธงนะครับ แนะนำว่าให้คุณลงช่องธงที่เป็นพื้นสีแดง อย่าไปลงช่องธงที่เป็นพื้นสีม่วง เพราะพื้นม่วงนั้นมันยากมากๆ ให้ลงพื้นแดงเนาะ จะได้ชนะง่ายๆนะครับ ซึ่ง Pirate King ของรอบนี้เดือนนี้มีบอส 3 ตัว ไม่ใช่ 2 แต่ 3 เห็นไหมครับ โอเด้ง โรเจอร์ แล้วก็เลลี่ สำคัญคือแค่เลลี่ เพราะบอสเลลี่คือบอสใหญ่ผ่านได้ก็มีการ level up ของด่านขึ้นไปเนาะ แต่บอสรองอย่างไอ้เจ้าโอเด้งและก็โรเจอร์ คุณสามารถเลือกที่จะว่าสู้หรือไม่สู้ก็ได้ ถ้าหากสู้ชนะก็ได้เต่าสีรุ้งมาเนาะ ถ้าหากแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ชนะหรือแพ้ก็ได้ สู้หรือไม่สู้ก็ได้เนาะ วันนี้ผมก็มาโชว์ทีม 3 บอสให้รับชมกันนะครับ ซึ่งไม่ใช่ทีมที่ผ่านได้ถึงเวล 150 นะ เว้นโรเจอร์ เป็นทีมที่ผ่านได้ในวันแรกๆ แล้วก็ฟาร์มเต่าได้เนาะ เริ่มมาจากบอสโรเจอร์ครับ ซึ่งบอสโรเจอร์นั้นมันคือบอสเดียวกับเดือนก่อน skill เหมือนกันครับ ผมเลยขออัพเวลรัวๆเนาะ เพราะมันผ่านง่ายอยู่แล้ว เพราะเคยผ่านมานะครับ บอสของโรเจอร์ครับ skill ด่านของมันนั้นเหมือนกับบอสเดือนก่อนทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลย เพราะงั้นบอสของโรเจอร์ครับมันอวยไอ้เจ้าลูฟี่ยามาโตะ limited 6ดาวถ้ามีใช้ซะผ่านได้ ก็คุณใช้ทีมไหนผ่านเดือนก่อนมา คุณก็ใช้ทีมนั่นแหละผ่านบอสโรเจอร์ของเดือนนี้เนาะ skill ด่านเหมือนเดิมนะครับ นามิจังครับ5ดาวของกาชา โรบินจังครับ5ดาวของกาชา support โรบินจังจำเป็นสำคัญก็จะเป็นไอ้เจ้า บาโทนะครับบาโท6ดาว6ดาวบวกตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเลลี่คู่ครับ skill เปลี่ยนตัวสามารถล้างช็อตได้4 turn เนาะเปลี่ยนตัวล้างช็อต4 turn ไอ้เจ้า support ล้าง3 turn รวมกันเป็น7 turn นะครับ แล้วก็มีอุซบครับอุซบ5ดาวของกาชานะครับ ก็ถ้าหากคุณไม่มีเป็นเลลี่คู่ คุณก็ใช้ตัวละครอวยอย่างโอเด้งคู่มาใส่แทนได้เหมือนกันนะครับ ก็เดือนก่อนคุณใช้ทีมไหนผ่าน ก็ใช้ทีมนั่นแหละ ในการผ่านด่านของ โรเจอร์เดือนนี้ครับ ทีมนี้ผ่านได้ถึงเวล150นะครับ skill ด่านเหมือนเดิมเนาะเพราะงั้นผมขอไม่พูดถึงนะครับ มันเหมือนเดิมแหละ คุณที่เคยเล่นมาคุณก็จะรู้เนาะมันเจออะไรกันบ้าง ก็เจอใบเจอปิดไม่ตายเจอช็อต7 turn เนาะ ถ้าหากคุณผ่านได้เดือนก่อน เดือนก่อนคุณผ่านได้ เดือนนี้คุณก็ผ่านได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพราะ skill มันเหมือนเดิมเนาะ แต่นี่คือเป็นวอลบอสเคเบิล20เนาะผมเลยจะไม่เอาเปลี่ยนตัวครับตีไปเลย ยังไงก็ตายแหละ ก็ไม่คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะบอสใหญ่เดือนก่อนเนี่ยมาเป็นบอสรองของเดือนนี้ เดือนนี้มีบอสรองถึง2ตัวนะครับทั้งเลลี่ทั้งโรเจอร์ซึ่งโรเจอร์ skill เหมือนเดิมแต่ไอโอเด้งแต่โอเด้งนั้น skill เปลี่ยนใหม่นะครับ บอสใหญ่ครับ จะตีไปเถอะ <laughs> เน้นย้ำเนาะเดือนก่อนผ่านได้เดือนนี้คุณก็ผ่านได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับทีมของโรเจอร์ได้เวลของ150นะครับ บอสรองของโอเด้งนะครับซึ่งทีมนี้นั้นผ่านได้ประมาณชั้น1ถึงเวล99นะครับ99เลยนะ เวลของ100ถึง150เนี่ยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่า ยังไม่ขอฟันธงแล้วกันแต่1ถึง99เนี่ยได้แน่นอนนะครับเพราะการล้าง debuff เนี่ยคือครบถ้วนนะครับ ด่านนี้ครับจะเจอกับในเวลของ80ถึง99นะครับเจ้าก็จะเจอกับนะครับ กลุ่ม3ลดโจมตี5 turn โซ่แถวกลาง4 turn ช็อต2 turn กลุ่ม4มีการ ใบกับตันแบบ turn ปิดไม่ตาย6 turn นะครับ เกราะ barrier perfect 2ครั้ง2 turn เปลี่ยนแก้วแบบสุ่มระหว่างแก้วของแดงหรือฟ้านะครับ แล้วก็บอสใหญ่นะครับก็จะเปลี่ยนสีตัวเองให้กลายเป็นสีของฟ้า ลดโจมตี8 turn สุ่มเปลี่ยนแก้วระหว่างแก้วของมืดมนว่างเปล่าระเบิดนะครับแล้วก็ กรอบผ่าครึ่ง4 turn นะครับ1ถึง99 ได้แน่นอน ส่วน100ถึง150 อันนี้ยังไม่ฟันธงว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ทีมนี้ครับด่านนี้มันจะเจอกับการลดโจมตีเยอะมากๆ5 turn 8 turn 10 turn เพราะงั้นแนะนำว่าใช้เพื่อนนะครับเพื่อนหรือคุณเองใช้เป็นเลลี่คู่กาบันครับแนะนำมากๆเพราะคู่นะครับมันสามารถล้างลดโจมตีได้ถึง10 turn เนาะเพราะงั้นใช้เพื่อนหรือคุณเองกับตันเป็นคู่นี้เท่านั้นนะครับช่วยผ่านได้โคตรง่ายครับ ส่วนทีมผมนะครับทีมผมนั้นก็จะมีเป็นกัปตันก็คือจะเป็นไอเจ้ายามาโตะคู่กับลูฟี่ครับ6ดาว limited ครับ แล้วก็เป็นนามิครับนามิ5ดาวของกาชานะครับ โรบินจางครับ5ดาวของกาชากับ support จำเป็นก็จะเป็นบาโทเหมือนเดิมนะครับ บาโท6ดาว6ดาวบวกนะครับ แล้วก็จะมีเป็น บากี้เด็กนะครับบากี้เด็กเนี่ยสามารถล้างได้ทั้งเกราะ buff ไม่ตายคือ ถ้าเป็นบอสเวลของ150เนี่ยมันเจอเกราะผ่าครึ่ง buff ไม่ตายไง บากี้เด็กมันล้างได้แน่นอนครับ ตอนบอสเวล150อะล้างได้แน่นอนครับทั้ง buff ไม่ตายทั้งเกราะผ่าครึ่งและแถมเป็นการเปลี่ยนแก้วด้วยเนาะบากี้เด็กช่วยได้ถึงเวลของ150เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นแชงครับแชงเด็กนะครับตัวนี้เอามาเพื่อทำอะไรนะ จำไม่ได้ฮะอ้อล้างใบกับตันนะครับ แชงเด็กนะครับผมยังไม่ได้อัพเลยนะแต่ก็เล่นได้เนาะ แล้วก็ เวลของ150มันเจอกับ buff ของหิวข้าวด้วย หิวข้าว5อันตอนกลุ่มที่3ซึ่งหิวข้าว5อันนั้นเลลี่คู่กาบันอาบีหลักเต็มล้างได้3อัน แล้วก็ไอ้เจ้าโรบินจังอาบีหลักเต็มล้างได้อีก2อัน2ตัวครบ5อันเนาะ buff หิวข้าวเลยไม่เจอนะครับทีมนี้ก็ผ่านได้ประมาณเวล1ถึง99แต่100ถึง150นั้นก็มีโอกาสผ่านได้เหมือนกันนะครับยังไม่ confirm นะ มาลุยกันเลยครับ เจอรถโจมตีเยอะครับ เยอะมากอะยังไงก็มันเหมือนว่ามันบังคับหรือว่าใช้เพื่อนเป็นเลลี่กาบานเถอะ มันช่วยได้ไม่งั้นคุณต้องหาตัวละครเอามาล้างรถโจมตีเยอะ5 turn 8 turn 10 turn อ่ะโอ้โห ใส่กันตายเพราะงั้นใช้เพื่อนหรือคุณเองกับตันเป็นเลลี่กาบันดีที่สุดนะครับ ปึ๊บหายไปครับเห็นไหม ลดโจมตีหายไปครับ กลุ่ม 4 นะครับหนวดขาวครับ อันนี้มันคือเวลแค่20กว่ามันยังง่ายอยู่ไง ถ้าหากเป็นเวลประมาณ80 60ขึ้นไปก็ต้องมานั่งเปลี่ยนตัวนะครับมันต้องเปลี่ยนตัวนะเพื่อทำการ buff damage เพิ่มขึ้นนะแต่ตอนนี้คือเวลของ20ก็เลยสบายอยู่นะครับ บาร์กี้เด็กเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทั้งแก้ของมึนมนแก้ว่างเปล่าแก้ระเบิด เปลี่ยนได้หมดนะครับมันเลยเหมือนเป็นตัวละครอวยนะบาร์กี้เด็กเนี่ยใส่ไปเลยครับช่วยได้ ประมาณนี้ครับรองบอสของโอเด้งนะครับ และก็บอสใหญ่ของเลลี่นะครับซึ่งก็ค่อยๆอัพเวลไปนะครับผมขอเล่นทีละเวลนะไม่รีบร้อนครับเพราะกลัวมันยากเกินไปและจะเล่นไม่ผ่านเนาะ ซึ่งทีมผมนะครับก็จะใช้เป็นทีมนะครับทีมนี้นั้นผ่านได้ถึงประมาณเวล79นะครับ79นะ80คือไม่ไหวครับ80คือต้องเปลี่ยนทีมนะอันนี้คือได้1ถึง79แน่นอนนะครับ ก็เงื่อนไขของด่านเวลของ60ถึง79นะครับก็คือ อัน ไหนวะ อันนี้ครับ ก็จะมีการกลุ่มที่3มีช็อตนะครับ1 turn ลดเลือดเราลงไปครับ 20% นะครับแถวบนเจอแก้วมืดมนนะครับแล้วก็แถวบนเจอโซ่นะครับ5 turn กลุ่ม4เจอเกราะ barrier perfect 2ครั้ง2 turn เพิ่มเวลาไม้ตายทั้งหมด1 turn ใบกัปตัน5 turn ซึ่งกลุ่ม4นั้นผม ยังไม่แน่ใจว่า อาการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายจะออกมาก่อน หรือใบกัปตันออกมาก่อนถ้าหากถูกเพิ่มเวลาไม้ตายออกมาก่อนทีมผมก็จะกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายถ้าหากใบออกมาก่อนทีมผมก็เจอใบทำให้ไม่กันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายนะจุดนี้ ต้องดูก่อนอันนี้คือยังไม่รู้นะครับว่ามันจะออกก่อนหรือออกหลังนะ แต่ผมก็เตรียมพร้อมไว้แหละเตรียมพร้อมว่าออกก่อนออกหลังก็สามารถจัดการได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากเลือดน้อยกว่าที่กำหนดไว้จะเจอกับ buff เจ็บปวดหรือ super shot ที่ผมแปลไปในกลุ่มตอนแรกยังไม่เห็นชื่อของ skill นะครับ Buff ของเจ็บปวดนั่นก็คือทุกครั้งที่คุณ กระทำอะไรที่เป็นพิเศษนอกจากการโจมตีปกติคุณจะเจอการลดเลือดลงไป 5,000 ทุกครั้งอย่างเช่นคุณกดไม้ตาย1ครั้ง เลือดหายไป 5,000 กดเปลี่ยนตัวเลือดหายอีก 5,000 ก็ทุกครั้งที่คุณกดไม้ตายหรือเปลี่ยนตัวหรือซุปเปอร์ก็ตามเลือดจะหายไป 5,000 ทุกครั้งที่คุณกดพวกนั้นนะครับ แล้วก็บอสใหญ่ก็จะมีการเกราะหกเหลี่ยมการทุกอย่างยกเว้นการลดเกราะนะครับ แล้วก็เกราะผ่าครึ่งนะครับอยู่ที่2 turn เพิ่มเวลามาตราทั้งหมดนะครับ1 turn เกราะลุ้ง5 turn จะหากเลือดน้อยกว่าที่กำหนดไว้ จะเจอจำกัดการตีตีได้แค่4ครั้ง ใน3 turn นะครับ ต่อ turn buff อยู่3 turn นะครับ ซึ่งที่บอกมานั้นไอ้คำว่าถ้าหากเลือดน้อยกว่าที่กำหนดไว้ ตรงจุดนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันต้องน้อยกว่าเท่าไหร่แต่ถึงจะน้อยกว่าทีมผมก็ไม่น่ามีปัญหาครับทีมนี้คือสามารถผ่านด่านได้ถึงเวล1ถึง79เลยครับ เวลของ80ถึง150เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปเนาะวันนี้คือวันแรก ของการฟาร์มเต่าเนาะผมเลยยังไม่อยากรีบนะครับ1ถึง79แน่นอนได้ครับ กัปตันก็คือจะเป็นกัปตันของลูฟี่คู่กับ S นะครับ6ดาวบวก ซึ่งคู่นี้นั้นสามารถกันการถูกเพิ่มเวลาไม้ตายได้ด้วย5 turn นะครับทีมนี้เลยจะไม่ถูกเพิ่มนะ แล้วก็ลูกเรือครับก็จะเป็นโรบินจังครับโรบินจัง5ดาวของกาชาครับ support จะเป็นครับ support ก็คือจะเป็นเจ้าบาโทนะครับบาโท6ดาว6ดาวบวกนะครับ แล้วก็จะเป็นโทคิหรือฮิโยรินะโทคินะครับโทคิตัวนี้เอามาทำการลดเวลาไม่ตายนะครับเผื่อไว้เผื่อเจอใบไง เลยเอาโทคิใส่มาเพื่อทำการลด cooldown ของไม่ตายลงไป1 turn นะครับเผื่อไว้ก่อนนะ แล้วก็อุซบนี่ไม่จำเป็นฮะผมใส่มาเฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นไอ้เจ้าโซคิงตัวฟรีเนาะเอามาล้างเกราะผ่าครึ่งนะครับ เพื่อนของทีมนี้ก็จะเป็นไอ้เจ้าลูฟี่ยามาโตะนะครับเพราะคู่นี้นั้นมันสามารถกันโซ่ครับ ทีมนี้เลยจะไม่โดนโซ่นะครับ ทีมก็ประมาณนี้ครับ
そうしたいくらいだ。
มาลุยกันเลยครับ ถ้าหากถึงเวลประมาณ60บวกคุณก็ต้องมานั่งเปลี่ยนตัวกันหน่อยนะ ก็คุณต้องดอง turn 2 turn เพื่อทำการเปลี่ยนตัวไอ้เจ้าลูฟี่เอสเนี่ยมันจะได้พอดีตอนเจอบอสเปลี่ยนเป็นร่างคู่เนาะ แต่ตอนนี้คือเวล20เพราะงั้นตีไปครับ บอสเวลเยอะ60บวกเนี่ยค่อยมานั่งเปลี่ยนตัวนะ แต่ทีมเนี้ยคือได้แน่นอนแหละ ถึงเวล79เลยครับแค่79นะ มากกว่านี้คือต้องเปลี่ยนทีมแล้ว <laughs> เพราะ debuff มันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่าครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะจัดทีมยังไงเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูครับแต่วันนี้วันแรกเนาะ ขอชิวๆขอฟาร์มเพชรกันฟาร์มเต่ารุ้งกันก่อนนะครับ อย่ารีบร้อนอย่าพึ่งไปอัพเวลจนถึงเวล60 80กันเร็วนะครับ ฟาร์มไปฟาร์มกันเต่ารุ้งครบปุ๊บและเราค่อยว่ากันเราค่อยไปตีบอสทีเดียวเนาะ วันนี้ฟาร์มไปก่อนครับ บอสใหญ่ครับเลลี่ครับ ถูกเพิ่มเวลาของมาตายเนาะแต่ลูฟี่เอสกันได้เลยครับ สู้ไปครับอีเวนต์ของ Pirate King ครับเดือนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะมี3บอสนะครับบอสรองของโรเจอร์โอเด้งแล้วก็เลลี่เนาะวันนี้ฟาร์มเพชรไอ้ฟาร์มเพชรอีกอะฟาร์มเต่ารุ้งกันไปก่อนนะครับก็ ทีมของบอสรองประมาณนี้ทีมของบอสใหญ่ได้ถึงเวลที่79นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับอีกนะสวัสดีครับ